คุณอย่าเพิ่ง
โปรดิวเซอร์เวอร์จริงๆฮะ
อ่ะมาครับเกมคู่ สิบสามนาฬิกาครับการท่าเรือโดย Purple Mood eSport ครับพบกับ
ครับ
บี จี ปทุมครับโดยซุสเกมมิ่งครับ
ท่าเรือเจอกับ บี จี นะครับ บี จี ชุดสีขาวล้วนดูบอลของชาตรีฉิมทะเลครับ นี่หนึ่งในตำนานของ บี จี นะครับให้มาดูบอลของตะวันโคสุโพเนี่ยฤดูกาลใหม่ไปอยู่เชียงใหม่แล้วนะครับตะวัน บอล บี จี มาใหม่สุมัญญาปุริสายสุมัญญาให้มาตะวันตะวันอดิเซเลโซโอ้โหบอลติดบล็อก ดูมาใหม่ครับทาวินทาวินให้มาโบริยาสายมีเลิกช่องนี้โบลี่ได้ซัดโอ้โหอย่าเรียบยังไม่เรียบครับผม
ยิงโอ้ จังๆเลยครับพี่ฟุกนะก็
อืม
เดี๋ยวต้องดูครับซุดก่อนนี้ก็เริ่มตั้งเกมขึ้นมาได้แล้วบ้างเหมือนกันครับ
ครับ
ทำประตูไม่ได้มีโอกาสอาจจะโดนเหมือนกันครับแล้วขึ้นมาลูกนี้สกัดออกไปได้บุญวิทย์อ้าวแล้วเคลียร์ไม่ดีแบบนี้โดนเลยครับโอ้
โอ้โห
ไม่เข้า
ชาตรีจ่ายโอ้โหแล้วโดนธนบุญดักกินง่ายๆเลยครับลูกนี้ครับ เซโจโซเรสขึ้นหน้ามาทาวินทาวินแตะให้โบลี่แล้วโอ้โห จะพลิกยิงแต่บอลมันห่างเท้าไปหน่อยครับ
เดี๋ยวเมสซี่หมดสัญญาบาซ่าเดี๋ยวย้ายมาท่าเรือ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อเสื้อคล้ายๆกันด้วย
อ่า อ่า
เออ
อืม
ย้ายมา
อาจจะชอบสีนี้
ไปนอนนะอูนะ
<laughs>
อ่ะแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับบีจีชาตีฉิมทะเลดีดมาตรงกลางสีโรดยิงเรียบร้อย
เรียบร้อย แต่อย่าไปห้ามกันนะ
พอร์ตเพจ E-League Thailand ช่วยพี่หน่อย พี่ต้องการยอดคนเยอะๆน้องเลย เพราะว่าถ้าถ้าไม่งั้นน่ะครั้งหน้าเขาไม่จ้างพี่อีก เต๋าแชร์พี่หน่อยนะ แชร์เยอะ โอเคนะ แล้วตอนนี้ท่าเรือเขายังไม่ส่งธนาสิทธิ์สิริพลาลงเลยครับเอาได้โอ้โห
โอ้โห
เกือบได้
เอาลงเอาลงเอาลงเลย
เอาไอ้ ไลน์บอกเอาธนาสิทธิ์ลงเดี๋ยวนี้เลย
เอาธนาสิทธิ์ลงเลย
มันเล่นอยู่ไอ้บ้า
เออไลน์เลยเดี๋ยวนี้เลย
เอาธนาสิทธิ์ลง เออ
โอ
พิมพ์ไลน์ไปเลยเอ้ยอีกยี่สิบนาที
้ โอ้แล้วขึ้นมาบีจี
เอาเต๋าที่โยลงเดี๋ยวนี้โอ้โ
นี่ไงเต่าเรียบร้อย
โอ้
ห
สองศูนย์เต่าทีเดียวโดนอีกแล้ว
ย
คุณหนูคุณไลน์หาเต๋าเลย อดิศักดิ์ไกรสอน นูรุน นี่ก็เหมือนชีวิตจริงเหมือนกันครับปล่อยนูรุนมาตอนหลัง
อุ่นแล้วดีดมาโอ้โหเสาสองยิงโอ้
โอ้โห super save
แล้วจังหวะนี้ไม่เหลือแล้วครับเรียบร้อยดูถลายเข้าประตูไปเลยครับสามศูนย์โอ้โห
จริง เรียบร้อย ไปไปมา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 ไหลช่วงท้ายครึ่งหลังครับ
อ๋อลูกทีมบอกว่ามันไม่มีตำแหน่งลง
อ๋อ
อ่าแล้วก็จบเกมแรกไปครับมี อ่ะเกมที่สองครับในโหมด หนึ่งหนึ่งครับบาดุสเปาดี้ครับดวลกับทางด้านเฟอร์รี่นะ
ครับนี่ไง
ผมห้ามพี่ก่อนเดี๋ยวพี่เก็บแรงไว้
ดูเดียโก้ให้มาตะวันโคสุโพเดียโก้ล็อกมาขวาซ้ายแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับว่า
ยิงนี่ไง
เอาเฮ้ยแล้วปล่อยบอลหน้าโกตัวเองเลยครับโอ้โห
นี่เอาอีกนี่ไง
ทีตาทรครับทีตาทรเอาแล้วนี่ชอบเลี้ยงแบบนี้ครับมาแล้วฮะ โยนยาขึ้นมาตะวันคอสุโพ
โอ้ยโอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โหสองจังหวะ
ยสองเซฟ อาจของเรียนเทพศิรินในรอบสี่สิบกว่าปีครับ เพราะชนะชัยลงปัจจุบันนี้ไปอยู่กับจามจุรีนะครับเรียนจุฬา บอลของ บีจีสุภศักดิ์สารพีให้มาโอกาสจะขึ้นนำอีกครั้งแล้วเรียบร้อย
ยิงเรียบ
เรียบร้อยโอ้โห
ขึ้นนำแล้วครับ
โก
เอาเลยฮะจับเวลาเลยครับ
ทาวิน ทาวินให้มา อดิศักดิ์ อดิศักดิ์เอายิงวันไหนพัชระล็อกโซ่โหไม่ได้ยิงครับ ว่าท่าเรือกางเกงตูดจะขาดอยู่แล้วครับ
ขมิบอยู่
ขมิบตูดดอกเมื่อกี้ โอ้โห
เอาแล้วสวนกลับมาของ บี จี บ้างครับแล้วเป็นดีโอโก้เลี้ยงมาแล้วมาอีกแล้วตะวันตะวันล็อกมีจังหวะโอ้โห
ลอกโอ้โห อย่างนิ่งเลย
เนี่ยความนิ่งมันต่างกันเลยครับ ธิติพันธ์ธิติพันธ์สวนกลับมาเนี่ยบอลมันนะบอลแรกหมัดครับดีโอโก้มาที่ศิโรจน์ฉัตรทองศิโรจน์วิ่งมาแล้วข้างในมีเพื่อนอยู่จ่ายมาตะวันตะวันพลิกสวยเลยยังไม่ยิงแล้วเฟกจอห์นนี่ยิงโอ้โห
โอ้โห
อ่า
ไม่ได้เลยนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเอาชัวร์ๆก่อนก็อะไรประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้อมูลมาประกอบด้วยแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
อืมเอาข้อมูลชัวร์ๆดีกว่านะ
ครับ
เออปทุมธานีสเตเดียมอะไรประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเอาข้อมูลประกอบชัวร์ๆนิดนึง
เซอร์จิโอซัวเรสมาที่การอารินยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
ครับผมอ่ะแล้วขึ้นมา เรียบร้อยไล่มาแล้วสองหนึ่งมาแล้วเปาดี้
แล้วเขาเขาละเอียดมากนะทางด้านของเฟอร์รี่โกออนมาปิดเสานะแต่ว่ายิงแรงทะลุหน้าไปเลย ข้างในมีสี่ผู้เล่นของ บี จี แล้วไม่ได้โหม่งบอลตกที่เดียโก้คืนมาที่วิกเตอร์กาโดโซโอ้ย
โอ้โห
super save อีกแล้ว เดียโก้ยังเก็บบอลได้ครับโอ้ทาวินมาช่วยเกมรับเลย
สวัสดีครับพี่ ครับ
โอ้โหอ่ะจบกันไปกับช่วงเสียงตามสายนะบายฟุกธีรยุทธ์
แม่
ไม่แล้วแกชอบงี้เวลาเวลาเดี๋ยวเอาดูอ่านผมพีจีก่อนแล้วตุ๊บจับปั๊บ
หนัง เอ้า
โอ้โหเซฟอีกแล้ว
ปอยจะแซฟอีกแล้ว
ซ้ำเรียบร้อยไม่เหลือแล้วครับสามหนึ่ง
โอ้โห
พีรพงษ์จ่ายเข้ามาด้านหน้าติดบอลแล้วครับโกซุนกิ สวนขึ้นมาโบนิยาโบนิยาเลือกโอ้โหช้าไปหน่อยครับชาลีชปุย
อืม
มาข้างในของโบนิยาได้ดวลโอ้โหยังได้อยู่ครับโบนิยา
โอ้โหติดเซฟ
จะคืนไม่คืนไม่คืนก็เอาไปเลยครับซินวาครับอดิศักดิ์อดิศักดิ์คืนมาที่ณัฐวุฒิแล้วขึ้นหน้ามาข้างในมีโบนิยาส่งคืนอดิศักดิ์เฟกหนึ่งทีแล้วโอ้โห ยังติดบล็อกอยู่ครับ ขึงยาวๆครับทางด้านของการท่าเรือโบนิยาได้สวยสวยตรงนี้เรียบร้อย
ยิงเรียบร้อย สองต่อสามครับไล่มาแล้วเป่าดี
วุฒิเอาละครับท่าเรือมาท่าเรือมาขวาสองตัวเลือกทางซ้ายณัฐวุฒิช่องนี้โอกาสสามจอสาม
เฮ้ย ยิง
โอ้ย
ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
แม่งโอ้โห
โอ้แพ้เลย แล้วมีไข่มุกด้วย
ครับ
พอดูดน้ำขึ้นมาปุ๊บติดแต่ไข่มุกดูดหลอดเล็กดูดไม่ขึ้น
โอเค
อ่ะมาเกมที่ฝากมาคู่นี้ครับการท่าเรือครับพบกับทางด้านของ บี จี ปทุมนะ
ฮะ
ครับผม เล่นหนึ่งสองการทิติพันธ์ได้เข้ามาเปิดคงโกงโอ้โห
โอ้โห แม่งงัดกันเลย
หมอแพ้สนามหงายเลยมันสักครู่
อ่ะ เตะมุมครับนาทีที่หกครับได้เตะมุมแล้วครับทางด้าน บี จี ครับสุภศักดิ์สารพีโยนมาเสาแรกครับบงสกัดออกไปแล้วแล้วบอลตกตรงนี้ยิงเรียบร้อยเลยหนึ่งศูนย์แล้วครับขึ้นนำแต่หัววันเลยครับซุสเกมมิ่งของโปรดของโปรดผมเลยจริงๆอย่างของเราเนี่ยโปรโมทให้เลย
ทิติพันธ์ครับ
ชอบชอบอ่ะแล้วขึ้นมาอีกครั้งนึงครับชาตรีฉิมทะเลให้มาที่ที่พันตรงกลางนี่โอ้โหติดเซฟครับลูกนี้เอาขาแย่สกัดเอาไว้ได้
เอเลสเลาะ มาที่สุภศักดิ์ครับตัดบอลกลางสนาม สีโรดสีโรดมากับตะวันสองคนเล่นชิงกันสองคนแล้วออกสายมาชาตรีชิมทะเลตัดเข้าในมายิงตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
อดิศักดิ์ไกรสอนครับ นี่ครับจ่ายตรงกลางยังขึ้นเกมไม่ได้ครับการท่าเรือ โบนิยาโบนิยามาที่โบลี่พลิกหนึ่งจังหวะแล้วยิง
โอ้ยชนเสา
โอ้โห ภาวัตวิรชาติครับอยู่ที่บอลดูครับ ภาวัต เปิดบอลโค้ง
โอ้โห
สองศูนย์
ยอดครับศิโรจน์ฉัตรทอง
โอ้วันนี้ซุสเกมมิ่งเอาเรื่องเอาราวแฮะ
โอ้ชดเจ็บแค่หนึ่งนาทีแล้วโยนยาวมาเลยครับทศพลมาที่อดิศักดิ์ไกรสอนถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่วิกเตอร์คาร์โดโซแล้วปล่อยออกเลยแล้วหมดเวลาครับ
ครับเรียบร้อยครับวันนี้ครับ บี จี ปทุมโดยซุสเกมมิ่งครับโชว์ฟอร์มร้อนแรงสุดๆเก็บหกคะแนนเต็มจากเปอร์พมูดอีสปอร์ตการท่าเรือครับครับ
ครับผม